แบไหมแบแบละ乐乐，妈妈爱你，我爱中国妈妈，我爱中国粉丝，我很想你们，谢谢。안녕하세요， 저는 แปลนอิมิตะ อ่านแล้วครับผม อ่านทุกคนเลยครับ ผมพยายามหาเรื่องคุยอยู่ เออ ผมยังอ่าน ผมยังติดอยู่เรื่องนึงคือผมอ่านภาษาจีน ที่เป็นคำเขียนไม่ออก ผมอ่านออกแต่พินอินอะ แปลนชอบคนชื่อคนซื่อ อืม แอบร้ายหน่อยก็ดีนะครับ จะได้เอาผมอยู่ วอ เสียง วอไอ้นี่ คำนี้อ่านออก วอไอ้นี่ เห็นครับ Can you wink โอ้ย ผมทำไม่ค่อยได้ wink ยากจัง กินข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวกินอีกมื้อหนึ่ง สวดมนต์ข้ามปีกัน เอาจริงช่วงนี้ผมก็สวดมนต์อยู่แทบทุกวันเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเป็นคนดีแหละครับ ผมเป็นคนดีมาตลอด ชอบไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษ ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราครับ อาบน้ำยังอาบไปตอนเช้าครับผม ประมาณสี่โมงครับ แล้วก็ยังไม่ได้อาบ เอ็ม วี พักออกเมื่อไหร่ไม่มั่นใจเหมือนกันครับผม ก็น่าจะต้อง น่าจะปีหน้าแหละครับผม แน่ๆ สิววัยรุ่น เด่นมาก มปปฟก Can you say เลอะเลอะ我爱你宝贝ภาษาจีนวันละคำ อยู่ที่นู่นกี่องศาแล้วคะ ตอนนี้รู้สึกน่าจะสิบเก้าองศานะครับผม เพราะว่าผมเปิดแอร์เบอร์สิบเก้าไว้ ชอบเสียงแปลนตอนร้องเพลงนี้ขึ้นมาก ขอบพระคุณมากครับ พอทุกๆคนนะเอาจริง มันเป็นแรงทำให้พัฒนา ผมที่ตาล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเห็นแมวพี่แปนอะ อยู่ข้างล่างอะครับผม Are you with all your family just you from or what อยู่กับครอบครัวครับ พี่แกงสวัสดีฮะ ปีหน้าผมอยากสนุกกับพี่ยังไงครับพี่แกง ยังไม่มีโอกาสไปหาเลย รออยู่นะครับ ไม่ก็คือไม่ได้เหงาถึงมาไลฟ์แค่ เหมือนของขวัญปีใหม่ มากกว่าให้ทุกคนนะฮะ อุ้ยข้ามปีด้วยไม่น่าไหวครับผมน่าจะนอนก่อน ผมเป็นคนนอนไวครับ เราฟังเพลงพอสงานมีต อืม ไม่เอาไม่ spoil ดีกว่า ไม่บอกว่ามีจะร้องเพลงอะไรบ้างนะครับผม Show us your tattoo นะ Happy Birthday เอ้ยไม่ได้ Happy Birthday Happy New Year ครับ พี่เจมส์สโตน เล่น Among Us ไหมช่วงนี้เล่นเล่นกับเพื่อนครับผม พี่เจมส์สวัสดี
สวัสดีจ้า
อยู่ออฟฟิศเหรอ Happy New Year ครับ พี่เจมส์อยู่ไหน
ทำงาน
พี่ก้องสวัสดีครับ
ไม่ได้
อ๋อแปลน
พี่ก้องไม่มีหนวดไม่มีหนวด
ไปแล้วทำงานก่อน
บายบายสวัสดีครับ
Happy New Year นะจ๊ะ
ยังไม่ถึงเลยพี่
ไปทำงาน
โอเคทำงานค่ะ
ครับผมก็ ประมาณนี้ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผมสนุกกันมากๆเลย ก็ที่พูดไปก็คือมันอาจจะไม่ใช่คำที่สวยหรูหรือว่า มันเยอะแยะอะไรครับผมแต่ก็แบบ เนาะ มันไม่มีสคริปต์หรือว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันคือสิ่งที่ผม คิดแล้วมาจากใจจริงๆเออใช่พูดถึงเรื่องสีเขียวหน่อย มันเป็นความลับ เป็นความลับมาตั้งนานแล้วว่าแปนชอบสีเขียวเหรอ เอาจริงป่ะ อีโมอีโมจิสีเขียวที่แปนใช้เพราะว่ามันอยู่ใน recent น่ะพอเราใช้ครั้งหนึ่งปุ๊บอะ มันอยู่ใน recent ของคีย์บอร์ดมันก็เลยกดใช้เรื่อยๆเรื่อยๆจน ทุกคนคิดว่าเอ้ยแปนชอบสีเขียว ซึ่งมันทำให้อยู่ดีเราก็ชอบสีเขียวขึ้นมาเอง เลยนะครับซึ่งตอนแรกชอบสีดำเป็นคนชอบสีดำไม่ก็สีขาวแบบดำขาวดำขาวดำขาว ตอนนี้ก็เลยเพิ่มสีเขียวเข้ามา เป็นอีกสีหนึ่งที่ชอบนะครับผม ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะฮะขอให้ ไปเที่ยวปีใหม่หรือว่าใช้เวลาช่วงปีใหม่กับครอบครัวเพื่อน แฟนต่างๆนานาขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมปีหน้าเจอกันแน่นอนสนุกแน่นอนขอบคุณมากครับ เอ้าเอาไงอะ